สวัสดีครับผมชื่อเดวิดครับผมได้รับบทเป็นไซม่อนครับ character ของไซม่อนจะเป็นคนที่คนใจร้อนครับแล้วก็เป็น feel แบบเป็นหัวโจกในการพาเพื่อนไปทำสิ่งอะไรที่มันแบบแผลงๆแปลกๆครับผมอย่างแรกเลยคือตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราไม่เคยได้เล่นซีรีส์อะไรที่เป็นแบบ เรื่องผีๆมาก่อนแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ดึงเดวิดมาเล่นด้วยแล้วก็อยากจะทำตรงนี้ให้มันเต็มที่แล้วก็ให้ทุกคน enjoy กับเราครับผมครับก็ฝากซีรีส์บ้านโชคดีซีซั่น3ตอนห่าก้อมด้วยนะครับผมว่ามันจะน่ากลัวแล้วก็แบบลุ้นขนาดไหนก็อยากให้ทุกคนรอลุ้นกับพวกเราด้วยครับผม
อีนี่มันไม่ใช่ปอบธรรมดา มันเป็นปอบที่มีวิชาเรียกว่าห่าก้อม
มึงเคยไปตะลุยบ้านผีกันปะ นี่ไงบ้านโชคดี
กูว่ามันน่ากลัวเกินไปแล้วอะเรากลับกันเถอะ